สวัสดีครับ ตู้ 60 20 24 นะครับ ระบบกรองล่างนะครับ เลี้ยงปลาน้ำเย็นนะครับ ซีเลือนะครับ เป็นระบบเปลี่ยนถ่ายน้ำแมนนวลนะครับ นะครับ อันนี้เอาไว้ปรับลมนะครับ เวลาลมเข้าในท่อเสียงดังนะครับ ตอนนี้เราปรับเบาแรงได้นะครับ ประมาณนี้ครับ นี่ก็ไม่มีเสียงแล้วนะครับ ครับ ปรับเรียบร้อยครับ ไม่มีคานตรงกลางนะครับ ใช้คานยาวใหญ่ๆ นะครับ